สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาเจอกับคุณครูน้ำอีกแล้วนะคะ ใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการประยุกต์สมบัติเลขยกกำลัง ซึ่งในการประยุกต์สมบัติเลขยกกำลังนั้น เราหมายความว่าในการทำแบบทดสอบหนึ่งข้อนั้น เราจะนำสมบัติของเลขยกกำลังมาใช้นะคะ ในโจทย์บางข้อหรือโจทย์หนึ่งข้อนั้น เราจะใช้สมบัติของเลขยกกำลังมากกว่าหนึ่งสมบัตินั่นเอง จะมีแบบทดสอบที่ยากหรือง่าย ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะนักเรียน อี พี นี้นะคะเป็น อี พี สุดท้ายนะคะของสมบัติเลขยกกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะมาประยุกต์สมบัติเลขยกกำลังคือเดี๋ยวนะคะใน อี พี นี้นะคะคุณครูนะคะจะมีแนวข้อสอบนะคะที่นำนะคะ การใช้สมบัติต่างๆนะคะในการทำแบบทดสอบในแต่ละข้อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะมีแบบเป็นแบบฝึกทักษะละกันเนาะเป็นแบบฝึกทักษะนะคะ ซึ่งใน อี พี นี้คุณครูจะไม่มีช้อยให้นะคะ แต่ว่าจะมีโจทย์ให้แล้วก็ให้นักเรียนนะคะมาช่วยกันนะทำนะคะ มาช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะคะ เป็นแบบฝึกทักษะที่นำสมบัติของเลขยกกำลังแต่ละสมบัตินะคะมาใช้กัน จะนำมาใช้ยังไงนะคะ ไปเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ แบบฝึกนะคะ เราจะมีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจงหาค่าของสามสิบสองยกกำลังเจ็ดคูณด้วยแปดยกกำลังลบสิบเอ็ดมีค่าเท่ากับข้อใด นะคะอ่าอย่างที่คุณครูบอกนะคะ คุณครูไม่ได้มีช้อยให้ เป็นวิธีการทำเลยกันนะคะ เป็น เอ่อสามสิบสองยกกำลังเจ็ดนะคะ กับแปดยกกำลังลบสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นคุณครูนะคะมองสามสิบสองกับแปดทำให้อยู่ในเลขฐานสองได้นะคะสามสิบสองทำให้เป็นเลขฐานสองคือสองกำลังห้าเพราะสองคูณกันห้าตัวมีค่าเท่ากับสามสิบสองทั้งหมดยกกำลังเจ็ดกลายเป็นกำลังซ้อนนะคะ ส่วนนะคะแปดคือสองยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสองยกกำลังห้า ทั้งหมดยกกำลังเจ็ดถ้าเป็นกำลังซ้อนกันแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนำห้ากับเจ็ดมาคูณกันได้สองยกกำลังสามสิบห้าค่ะ คูณด้วยนะคะสองยกกำลังสามคูณกับลบสิบเอ็ดได้สองกำลังลบสามสิบสามนั่นเอง ตอนนี้นะคะฐานเหมือนกันแล้วคือสองเพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะนำเลขชี้กำลังก็คือสาม สิบห้า บวกนะคะลบสามสิบสามได้เลยได้สองยกกำลังสองซึ่งสองกำลังสองของเรามีค่าเท่ากับสี่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้นะคะเราแค่แปลงนะคะสามสิบสองกับแปดนะคะให้เป็นฐานสองเพื่อที่จะดำเนินการนะคะ การคูณเลขยกกำลังให้มันง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะแบบฝึกหัดข้อที่สองนะคะจงทำนะคะ a ยกกำลังลบหนึ่งส่วน b กำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งคูณด้วย ab นะคะส่วน c นะคะทั้งหมดยกกำลังลบสองให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและเลขชี้กำลังของเราต้องเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ วิธีการทำนะคะนักเรียน นักเรียนลองดูก่อนนะคะเราจะได้เป็นนะคะ a นะคะยกกำลังนะคะ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังนะคะลบหนึ่งเพราะฉะนั้นได้เป็น a กำลังหนึ่งนั่นเองค่ะนักเรียนส่วนด้วยนะคะ b ยกกำลังสองนะคะคูณด้วยลบหนึ่งนะคะ อ่ะและต่อไปจะได้เป็นนะคะ c ส่วน ab นะคะทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่เราได้เมื่อกี้นี้ก็คือนะคะ a ของเราก็คือ a กำลังลบหนึ่งคูณ a กำลังลบหนึ่งลบกับลบคูณกันเป็นบวกเราจะได้เป็น a กำลังหนึ่งค่ะนักเรียนส่วน b ยกกำลังนะคะสองคูณลบหนึ่งได้ b ยกกำลังติดลบสองเพราะฉะนั้นอ่ะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วน b กำลังติดลบสองอยู่นะคะคุณครูก็เลยย้ายขึ้นมาคูณกับ a ก็เลยกลายเป็น b กำลังสองนั่นเองค่ะ ส่วนนะคะ a b ส่วน c ยกกำลังลบสองนะคะ c ของเรานะคะมันยกกำลังลบสองอยู่เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยย้ายขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะทำให้กำลังเป็นไงคะไม่ติดลบนั่นเองส่วน a คูณ b ทั้งหมดยกกำลังสองตรงนี้ของเรา อ่ะมันกลายเป็น a กำลังลบสองกับ b กำลังลบสองคุณครูก็ย้ายไปอยู่ข้างล่างเพื่อที่จะทำให้กำลังเป็นไงคะไม่ติดลบนะคะเพราะโจทย์เขาให้เราทำให้เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะนักเรียน จากนั้นนะคะอ่ะนักเรียนก็ลองสังเกตดูนะคะว่า a นะคะของเราฐานที่เป็น a นะคะก็คือ a กำลังหนึ่งลบสองนะคะส่วน b นะคะ b กำลังสอง หาร b กำลังสองเพราะฉะนั้นเราตัดทอนได้เหลือหนึ่งนะคะส่วน c ของเราก็คือไม่มีฐานเหมือนก็คือ c กำลังสองนั่นเองเพราะฉะนั้น a ยกกำลังหนึ่งลบสองได้นะคะ a ยกกำลังติดลบหนึ่งถ้ากำลังติดลบเขาไม่นิยมเขียนเขาต้องทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนเราก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วน a นะคะคูณกับ c เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบข้อนี้ก็เลยเป็นนะคะ c ยกกำลังสองส่วน a นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ จงทำนะคะ x กำลังสอง y กำลังลบสาม z ยกกำลังลบหนึ่งส่วนด้วย x กำลังลบหนึ่ง y กำลังสอง z กำลังสองนะคะทั้งหมดยกกำลังติดลบสองค่ะ ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและนะคะเลขชี้กำลังต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะ อ่ะวิธีการทำนะคะ วิธีการทำนะคะนักเรียนนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า มันจะเป็นกำลังซ้อนคือทั้งหมดมันยกกำลังสองอยู่เพราะฉะนั้น x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบสองได้เป็นสองคูณลบสองได้ x กำลังลบสี่ค่ะ y กำลังลบสามคูณ y กำลังลบสองได้ y กำลังหกค่ะ z กำลังลบหนึ่งคูณ z กำลังสองได้ z กำลังสองค่ะ ส่วนตัวส่วนนะคะเป็น x กำลังลบหนึ่งคูณ x กำลังลบสองได้ x กำลังสองค่ะ y กำลังสองคูณ y อ่ะ y กำลังสองคูณลบสองได้ y กำลังลบสี่ค่ะ z กำลังสองคูณ z กำลังลบสองได้เป็น z กำลังลบสี่ค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนนักเรียนก็มาสังเกตต่อนะคะว่ามีฐานที่เป็น x เป็น y และเป็น z นะคะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะฐานที่เป็น x เราจะได้เป็น x กำลังลบสี่ลบสองนะคะ y ยกกำลังหกนะคะ ลบลบสี่และ z จะได้เป็นสองนะคะ ลบ ลบสี่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น x ของเราก็คือ x ยกกำลังลบหกค่ะเพราะลบสี่ลบสองเท่ากับลบหกส่วน y นะคะ ได้ y กำลังหกลบลบสี่เครื่องหมายลบชนกันแบบนี้กลายเป็นบวกค่ะได้เป็น y กำลังสิบค่ะ z ก็เช่นเดียวกันค่ะได้เป็น z ยกกำลังหกนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ กำลังห้ามติดลบ มีหนึ่งตัวที่ติดลบอยู่คือ x ยกกำลังลบหก เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยต้องดำเนินการต่อได้เป็น y กำลังสิบ คูณด้วย z ยกกำลังหกส่วนด้วย z ยกกำอ่าขอโทษค่ะนักเรียนได้ y ยกกำลังสิบนะคะคูณ z กำลังหกส่วนด้วย x กำลังหกซึ่งกำลังข้างล่างตัวนี้ไม่ติดลบแล้วนะคะไม่ติดลบแล้วนะคะนักเรียนได้ y กำลังสิบ z กำลังหกนะคะส่วนด้วย x ยกกำลังหกนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ จงทำนะคะลบสามกำลังสองคูณลบสองส่วนสามกำลังสามคูณสี่กำลังลบสองให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกอ่ะนักเรียนคะดูนะคะวิธีการทำลบสามกำลังสองของเรามีค่าเท่ากับเก้านั่นเองค่ะส่วนลบสองส่วนสามกำลังสามนะคะอ่ะเขียนให้อยู่ในรูปของตามสมบัตินะคะของเลขยกกำลังได้เป็นลบสองกำลังสามนะคะส่วนด้วยสามกำลังสามค่ะส่วนนะคะสี่ของเรานะคะเขียนให้อยู่ในเลขฐานสองได้ค่ะก็คือสองกำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบสองนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเก้านะคะเราเขียนให้อยู่ในเลขฐานสามได้เป็นสามกำลังสองค่ะนักเรียนก็จะได้สามกำลังสองคูณลบสองกำลังสามส่วนสามกำลังสามคูณด้วยสองกำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบสองเป็นกำลังซ้อนสองคูณกับลบสองได้ลบสี่ค่ะอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะบรรทัดต่อไปนะคะก็คือกำลังที่ติดลบอยู่ตัวเดียวตอนนี้ก็คือลบสี่นะคะเพราะฉะนั้นกำลังที่เป็นลบสี่เราก็เลยทำให้เป็นเศษส่วนได้เศษหนึ่งส่วนสองกำลังสี่นั่นเองค่ะนะคะนักเรียนอ่านักเรียนคะต่อไปนะคะสามกำลังสองของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะสามกำลังสองของเรามีค่าเป็นเก้านะคะต่อไปก็คือนะคะสองยกกำลังสองนะคะอ่ะต่อไปนะคะนักเรียนก็คือได้สามกำลังสองนะคะคูณลบสองกำลังสามส่วนสามกำลังสามคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองกำลังสี่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือลบหนึ่งส่วนสามคูณเศษหนึ่งส่วนสองคำตอบคือลบหนึ่งส่วนหกนั่นเองค่ะข้อที่ห้านะคะจงทำนะคะสองคูณสิบกำลังห้าคูณด้วยหกคูณสิบยกกำลังลบสี่ส่วนด้วยสามคูณสิบยกกำลังสามให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและเลขชี้กำลังต้องเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้นะคะดึงตัวเลขที่ไม่ใช่ตัวเลขยกกำลังเนาะก็คือสองคูณหกส่วนด้วยสามนะคะแล้วก็คูณด้วยเลขที่เป็นชุดเลขยกกำลังก็คือสิบยกกำลังห้านะคะคูณสิบยกกำลังลบสี่ส่วนด้วยสิบยกกำลังลบสามนั่นเองสองคูณสามอ่านักเรียนคะต่อไปนะคะสองคูณหกเป็นสิบสอง สิบสองหารสามเหลือสี่นะคะและนะคะ สิบนะคะยกกำลังห้าบวกลบสี่ ลบด้วยลบสามนั่นเองก็จะได้เป็นสี่คูณสิบยกกำลังห้าบวกลบสี่บวกสามนะคะเพราะลบกับลบชนกันตัวนี้กลายเป็นบวกนะคะได้สี่คูณสิบยกกำลังสี่เพราะฉะนั้นสี่คูณสิบยกกำลังสี่ของเรามีค่าเท่ากับ สี่หมื่น นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่หกค่ะจงทำลบสองกำลังสองคูณสามกำลังสามส่วนด้วยสามสิบหกให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและเป็นเลขชี้อ่าเลขชี้และเลขชี้กำลังของเราต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น ข้อนี้นะคะเราก็พิจารณานะคะลบสองกำลังสองคูณสามกำลังสองส่วนสามสิบหกเพราะฉะนั้นสามสิบหกยกกำลังสองก็คือหกยกกำลังสองนั่นเองค่ะได้เป็นสองกำลังสองนะคะลบสองกำลังสองคูณ นะคะสามกำลังสามส่วนหกของเรานะคะแยกตัวประกอบได้เป็นสองคูณสามทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะคะเท่ากับนะคะลบนะคะ สองกำลังสองคูณสามกำลังสามนะคะส่วนด้วย อ่าจากที่เราแยกตัวประกอบเมื่อกี้คือสองคูณสามทั้งหมดยกกำลังสองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็มากระจายเลขยกกำลังได้เป็นสองกำลังสองคูณสามกำลังสองนะคะซึ่งข้อนี้นะคะ สองกำลังสองกับสองกำลังสองตัดทอนกันหมดนะคะจะเหลือแค่สามกำลังสามหารสามกำลังสองเพราะฉะนั้นสามกำลังสามหารสามกำลังสองจะเหลือสามกำลังลบอ่าสามกำลังหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบลบสามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะจงทำนะคะ x ส่วน y นะคะทั้งหมดยกกำลังสามคูณด้วย y กำลังสอง x นะคะทั้งหมดยกกำลังสองอีกหนึ่งที่ในรูปนะคะอย่างง่ายและเลขชี้กำลังต้องเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ วิธีการทำนะคะนักเรียนอันแรก x ส่วน y ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะเรากระจายได้เป็น x กำลังสามส่วน y กำลังสามค่ะ ส่วนนะคะคูณด้วยนะคะ y กำลังสอง x ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือได้ y ยกกำลังสองทั้งหมดกำลังสองคูณด้วยนะคะ x กำลังสองค่ะนักเรียน ก็จะได้เท่ากับ x กำลังสามส่วน y กำลังสามคูณด้วย y กำลังสองคูณสองกำลังซ้อนเป็น y กำลังสี่นะคะคูณด้วย x ยกกำลังสองนั่นเอง เท่ากับนะคะ x นะคะยกกำลังสามบวกสองนะคะและ y ยกกำลังสี่ลบสามนั่นเองเพราะฉะนั้น ได้ x นะคะยกกำลังห้าคูณด้วย y ยกกำลังหนึ่งนั่นเองค่ะข้อนี้ ข้อที่แปดค่ะจงทำนะคะแปดสิบเอ็ด x กำลังสอง คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด y ทั้งหมดยกกำลังสามส่วนด้วย สาม ยกกำลังสิบสอง y กำลังสองนะคะ ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ได้เป็นนะคะเราจะนะคะมาแปลงสาม อ่าไม่ใช่แปลงสามแปลงแปดสิบเอ็ดให้อยู่ในฐานสามกันเพราะฉะนั้นแปดสิบเอ็ดทำให้อยู่ในฐานสามได้สามยกกำลังสี่คูณ x ยกกำลังสองและแปลงยี่สิบเจ็ดให้เป็นฐานสามคือสามกำลังสาม y ทั้งหมดยกกำลังสามอีกหนึ่งครั้งนะคะส่วนด้วยสามยกกำลังสิบสอง y กำลังสองนั่นเอง อ่ะต่อไปนะคะได้สามกำลังสี่ x กำลังสองนะคะสามกำลังสาม สามยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสามอีกหนึ่งครั้งกำลังซ้อนได้สามกำลังเก้านะคะนักเรียนและได้ y กำลังสามนั่นเองส่วนได้สามยกกำลังสิบสองนะคะ y กำลังสองนั่นเองค่ะ ได้เป็นนะคะสามยกกำลังสี่บวกเก้าลบสิบสองค่ะ x กำลังสองค่ะเพราะไม่มี x ตัวไหนที่มีฐานมีฐานเหมือนเขาเนาะและ y นะคะคือสามยกกำลัง อ่ะแล้ว y นะคะคือจะได้ y ยกกำลังสามลบสองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้เป็นสามยกกำลังหนึ่ง x กำลังสองและ y กำลังหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่กำลังหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนกันนะคะ อ่ะข้อที่เก้าค่ะนักเรียนจงทำนะคะ สิบหกนะคะยกกำลังสอง n ลบหนึ่งคูณแปดยกกำลัง n บวกสองให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกข้อนี้นะคะคุณน้ามองว่าเราสามารถนะคะทำสิบหกและแปดให้เป็นเลขฐานสองได้นะคะคุณน้ำก็เลยนะคะทำสิบหกนะคะให้เป็นเลขฐานสองโดยได้เท่ากับสองยกกำลังสี่เพราะสองคูณกันสี่ตัวเท่ากับสิบหกนั่นเองนะคะ ได้เป็นสองยกกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง n ลบหนึ่งนะคะนักเรียนคูณด้วยนะคะสองยกกำลังสามอันนี้สองกำลังสามมีค่าเท่ากับแปดนะคะทั้งหมดนะคะยกกำลัง n บวกสองอีกทีนึง อ่ะตอนนี้ฐานเหมือนกันแล้วคือสองนะคะจากนั้นนะคะมันยังเป็นกำลังซ้อนอยู่ให้นักเรียนนะคะดำเนินการนะคะนำสี่คูณกับ สอง n ได้ แปด n ค่ะสี่คูณกับลบหนึ่งได้ลบสี่ค่ะส่วนตัวข้างหลังนะคะคูณด้วยสามคูณ n ได้ สาม n ค่ะสามคูณกับสองเป็นบวกหกค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ได้เป็น สองกำลัง แปด เอ็น บวก สาม เอ็น คูณด้วย สอง ยกกำลัง สี่ บวก หก ค่ะนักเรียน สองกำลัง แปด เอ็น บวก สาม เอ็น ได้ สอง ยกกำลัง สิบเอ็ด เอ็น ค่ะ ส่วน สอง ยกกำลังลบสี่บวกหก ได้ สอง ยกกำลัง สอง นั่นเองค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะคือ สอง ยกกำลัง สิบเอ็ด เอ็น บวก สอง นั่นเองค่ะนักเรียน อ่ะ และข้อสุดท้ายของเรานะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายของเรา ใน อี พี นี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนทำนะคะ สองคูณสอง ยกกำลัง สอง เอ็น บวก สาม ลบ ยี่สิบสี่ คูณ สอง ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ส่วนด้วย สิบ คูณ สอง กำลัง n ทั้งหมดยกกำลัง สอง ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และเลขชี้กำลังของเราเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเอง อ่ะ ข้อนี้นะคะ มีวิธีการทำยังไงมาดูกันนะคะ อ่ะ นักเรียนคะ ได้ สอง คูณ สอง เอ็น นะคะ คูณด้วย สอง ยกกำลัง สาม ลบนะคะ สอง อ่ะ ลบนะคะ ยี่สิบสี่ คูณ สอง ยกกำลัง สอง เอ็น ลบสอง ส่วนด้วยนะคะ สิบ คูณนะคะ สอง ยกกำลัง สอง เอ็น นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้เป็น สอง คูณ สอง ยกกำลัง สอง เอ็น คูณ สอง ยกกำลัง สาม ลบ สอง ยกกำลังนะคะ ยี่สิบ สอง ยกกำลัง อ่ะ ขอโทษนะคะนักเรียน จะได้เป็น สอง คูณ สอง กำลัง n คูณ สอง กำลัง สาม ลบ ยี่สิบสี่ คูณ สอง ยกกำลัง n คูณ สอง ยกกำลังลบสองนะคะ ส่วนด้วย สิบ คูณ สอง ยกกำลัง n นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะดำเนินการต่อโดยนำตัวที่เป็นจำนวนเต็มที่ไม่มีเลขยกกำลังก็คือ สอง คูณ แปด ลบ ยี่สิบสี่ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับ สอง ยกกำลัง n นะคะ หารด้วยนะคะ สิบ นะคะ คูณ สอง ยกกำลัง สอง n นะคะ เพราะฉะนั้น สอง ยกกำลัง อ่า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบหก นะคะ ลบ หก นะคะ ส่วนด้วย สิบ เพราะฉะนั้น สิบหก ลบ หก ส่วนด้วย สิบ คำตอบของเราก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะคะ นักเรียน จบไปแล้วนะคะ กับการประยุกต์นะคะ สมบัติของเลขยกกำลังมา ใช้นะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ตั้งแต่ อี พี ที่ เป็นสมบัติเลขยกกำลัง ตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่ อี พี กันแรกเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไปดูด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับนะคะบทประยุกต์ของสมบัติของเลขยกกำลังไม่ยากใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าในการทำแบบทดสอบในแต่ละข้อนั้น เราสามารถเลือกใช้สมบัติของเลขยกกำลังมากกว่าสองสมบัตินั่นเอง และสิ่งสำคัญนะคะในการทำโจทย์ เราต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ก่อนถึงจะสามารถเลือกใช้สมบัติได้ ยังไงนะคะ ก็กลับไปทบทวนนะคะ นักเรียนตั้งใจและฝึกฝนเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ